สวัสดีครับชาว G Member ครับผมฮัท The Star แปดครับ ผมวันนี้บรรยากาศการถ่ายทำแนะนำอัลบั้มครับก็รู้สึกว่าดูเป็น professional มากมีทั้งเสื้อผ้าที่จะเป็นแนวลุคใหม่ครับผมของฮัทนะครับก็จะดูสดใสน่ารักอีกแบบนึง ส่วนทีมงานต่างๆอะไรกล้องไฟฉากอะไรก็สวยงามครับผม เรื่องแรกของฮัทนะครับชื่อเพลงไม่ว่าจะครับและฮัทก็มีส่วนร่วมในการคิดเมโลดี้เพลงนี้ด้วยเป็นเพลงแนวป๊อปฮิปฮอปครับบางทีก็อาจจะมีโยโย่กันได้บ้างครับความหมายของเพลงครับประมาณว่าผู้ชายคนหนึ่งครับอาจจะดื้ออารมณ์ร้อนอาจจะทำตัวไม่ดีไปบ้างครับแต่ไม่ว่าจะยังไงครับสิ่งที่แน่นอนก็คือเขาก็จะอยู่ที่อยู่ตรงนี้เสมอแล้วก็จะรักตลอดไปครับผมโตหรือเปล่าก็มีส่วนนะครับนิดนึงก็คือออกแนวแบบน่ารักน่ารักสดใสมากกว่าครับแบบไม่ว่าจะอะไรแบบอาจจะแบบคนดื้อไปบ้างหรือบางทีอาจจะนิ่งไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ยังไงในใจก็ยังรักอยู่ก็ยังไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับ feedback นะครับไม่ว่าจะใน YouTube คนดูก็เยอะครับเข้ามาคอมเมนต์กันก็ชื่นชอบครับชอบในเสียงร้องสไตล์หรือเนื้อเพลงออกแนวน่ารักน่ารักดีใน G Member ก็เช่นกันครับคนดูก็พอสมควรอยู่ครับมาบอกว่าแบบเพลงของฮัทน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับสไตล์ อาร์ แอนด์ บี ฟังสบายลื่นหูอะไรอย่างเงี้ยครับชิลๆวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับเปิดอัลบั้มครั้งแรกครับของพวกเรา The Star แปด ครับที่เอสพลานาดรัชดานะครับก็ใครที่สนใจใครที่ติดตามใครที่ชื่นชอบและรักพวกเรา The Star แปด ก็มาดูกันได้ครับอาจจะมีเมดเล่หรืออาจจะเต็มเพลงอะไรอย่างนี้ก็รอเซอร์ไพรส์กันอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับมีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับกดดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าได้เลยนะครับจะมีเพลงตั้งแต่เพื่อดาวดวงนั้นไปแล้วก็จะเป็นซิงเกิลของทุกคนแปดคนนะครับชอบอันไหนรักอันไหนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับของฮัทนะครับไม่ว่าจะนะครับ
ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเดือนปีไหน ไม่มีใครที่ไหนสำคัญเทียบเท่าเธอไม่ว่าจะรอนกี่ครั้ง